กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระวุฒิท่านเป็นพระหนุ่มนักพัฒนาไฟแรง มีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าอาวาสตั้งแต่บวชได้เพียงแค่6 พรรษาเท่านั้นเองครับ ท่านเป็นที่รักใคร่มากของคนในจังหวัด ไม่ว่าท่านจะทำกิจกรรมอะไรภายในวัด ชาวบ้านก็มักจะให้ความสำคัญ และร่วมกันบริจาคทรัพย์สินเงินทอง และข้าวของเครื่องใช้ให้ท่าน เพื่อร่วมกิจกรรมนั้นๆด้วยเสมอ นอกจากพระวุฒิแกจะเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านมากแล้ว แกยังเป็นที่นิยมชมชอบของเด็กชายวัยรุ่นอีกด้วย และเด็กชายวัยรุ่นเหล่านี้ก็มักจะเข้าออกวัดได้อย่างสะดวกสบาย ไม่เว้นแม้แต่ยามวิกาลด้วยครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังครับ พระดีพระที่มีเมตตาต่อญาติโยมนั้นก็มีอยู่มากมายหลายรูป แต่พระที่อาศัยผ้าเหลืองมาหากิน และเอาพระพุทธศาสนามาย่ำยี อย่างไม่ละอายแก่ใจนั้นก็มีอยู่เยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน วันนี้กระผมจะขออนุญาตเอาเรื่องราวของพระวุฒิที่เบื้องหน้านั้นดูน่าศรัทธาและกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ เราจะมาดูกันครับว่าเบื้องลึกและเบื้องหลังด้านมืดของแก แกซ่อนความต่ำช้าเลวทรามสามานอะไรเอาไว้บ้าง และถ้าหากว่าเรื่องราวของพระวุฒินั้นสามารถเตือนภัยและเตือนใจท่านผู้ฟังได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังมากเลยทีเดียวครับ พระวุฒิน่ะแกมีลูกศิษย์ลูกหาหนุ่มๆหน้าตาดีๆ มากมายหลายคนเลยทีเดียวครับ แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็ต้องเกิดขึ้นจริง ๆ ครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าพระวุฒิแกไม่ได้มีจิตใจเมตตาต่อบรรดาวัยรุ่นชาย แบบประเภทเมตตาต่อญาติพี่น้องหรือญาติโยมทั่วไป แต่แกกลับมีใจมุ่งคิดแต่กิเลสตัณหากับเด็กหนุ่มเหล่านั้น และในบรรดาเด็กหนุ่มของแกก็จะมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่าเอ เอเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีมาก ไปมาหาสู่พระวุฒิเป็นประจำไม่ได้ขาด แต่ก็ไม่เคยพักค้างคืนที่วัดเลยสักครั้ง แล้วก็ดูเหมือนว่าพระวุฒินั้นจะมีใจให้กับเอด้วยครับท่านผู้ฟัง เพราะสังเกตพบว่าพระวุฒิมักจะมีความสุขมากทุกๆ ครั้งที่เอมาเที่ยวที่วัด มาวันหนึ่ง พระวุฒิได้พูดกับเอว่า อ้าว ไปไงมาไงล่ะเอ หายไปตั้งหลายวัน ไม่มาเที่ยวหาอาจารย์เลยนะ ผมติดธุระทำงานที่บ้านนะครับ อาจารย์ แล้วเรื่องเรียนล่ะ ขาดเหลืออะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ ก็ขาดหลายอย่างเลยครับอาจารย์ นี่ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วว่า ผมยังไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอม ไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนเลยครับอาจารย์ พ่อกับแม่ช่วงเนี้ย แกก็ไม่ค่อยมีเงินด้วยครับ อย่างนั้นเหรอ แล้วมันต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ล่ะเอ ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ อาจารย์ นี่ผมก็ยังกลุ้มใจอยู่เลยครับ ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากที่ไหนเลยครับ ถ้าไม่มีจริง ๆ ก็คงต้องหยุดเรียนไว้ก่อนนะครับ อาจารย์ พอพระวุฒิได้ฟังที่เอพูดจบ แกก็ลุกขึ้น เดินเข้าไปในกุฏิแล้วก็เดินกลับมาพร้อมกับซองขาวซองหนึ่ง พระวุฒิเดินกลับมานั่งที่เดิม แล้วก็พูดกับเอว่า อ้าวนี่เงิน เอาเงินนี่ไปใช้จ่ายเรื่องการเรียนของเอนะ แล้วก็ตะขาดเหลือยังไงอ่ะก็ให้มาหาอาจารย์อีกก็แล้วกันนะเอ วุฒิบรรจงเก็บซองขาวที่พระเอยื่นให้พร้อมกับแกะออกดู เอตกใจอย่างหนักครับ เมื่อนับเงินในซองก็ปรากฏว่ามีเงินอยู่หลายหมื่นบาท โอ้โห อาจารย์ครับ เงินมากมายเหลือเกินน่ะ ผมคงจะรับเอาไว้ไม่ไหวหรอกครับ อาจารย์ เอาไว้เถอะเอ อาจารย์อยากช่วย ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ งั้นผมขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ อาจารย์อยากให้ผมทำอะไรให้ อาจารย์บอกผมเลยนะครับ ผมจะทำให้อาจารย์ทุกอย่างเลยครับ ดี ทั้งนั้นหลังเลิกเรียนหรือวันหยุด เอก็มาช่วยงานที่วัดก็แล้วกันนะเผื่อจะได้ค่าขนมไปโรงเรียน ได้ข้าวปลาอาหารไปฝากพ่อฝากแม่ที่บ้านด้วยนะ ครับ ผมขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ และนี่เอมีแฟนกับเขาหรือยังล่ะ ผมมีแล้วครับอาจารย์ แฟนน่ะมีได้ แต่เราก็อย่าเพิ่งไปจริงจังมากนักนะ ให้นึกถึงเรื่องการเรียนซะก่อน เลี้ยงดูพ่อแม่ เลี้ยงดูผู้มีพระคุณได้แล้ว ค่อยคิดจะมีแฟนนะเอนะ ด้วยความเมตตาที่พระอาจารย์วุฒิมีต่อเอ หรือจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ครับ อาจารย์วุฒิมักจะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ที่เอมีแฟน จนมาวันหนึ่ง ความรู้สึกทั้งหมดที่อาจารย์วุฒิมีต่อเอก็ได้เปิดเผยขึ้น เพราะเมื่อวันหนึ่งเอและแฟนสาวนั้นเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันขึ้น เอเขาเสียใจมากครับท่านผู้ฟัง เขากินเหล้าเข้าไปนิดหน่อย ยังไม่ถึงกับเมามาก และด้วยความเสียใจ เอก็คิดถึงอาจารย์วุฒิเป็นคนแรก เพราะว่าอาจารย์วุฒิแกเป็นคนที่ไม่เคยทำร้ายจิตใจเขาเลย และคอยให้กำลังใจเอมาตลอดทุกอย่าง เมื่อเอคิดได้อย่างนั้น เอจึงได้ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปหาอาจารย์วุฒิที่วัด โดยเอเข้าหมายใจจะให้อาจารย์วุฒิเป็นที่ปรึกษา เผื่อจะทำให้ความรู้สึกตอนนี้มันกลับมาดีขึ้นนั่นเองครับท่านผู้ฟัง อาจารย์ อาจารย์วุฒิครับ อ้าว เป็นไงมาไงละเอ มาซะดึกดื่นเลยอะผมกลุ้มใจเหลือเกินครับอาจารย์ ผมอยากจะมาคุยกับอาจารย์ครับ แล้วเอมีอะไรอะเอบอกอาจารย์ได้เลย อาจารย์ครับ ผมทะเลาะกับแฟนครับ แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะ ก็แฟนผมอ่ะมันมีผู้ชายคนอื่นนะครับอาจารย์ ผมเสียใจมากครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับอาจารย์ ไม่อยากกลับบ้านด้วยครับ พอเขาพูดจบเอก็จับขวดเหล้าพร้อมกระดกเข้าไปหลายอึก ฝ่ายอาจารย์วุฒิเองเมื่อเห็นว่าเอกินเหล้าในวัดแกก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเห็นว่าเอนั้นอยู่ในสภาพที่เสียใจมาก แล้วมั่นใจแล้วเหรอว่าผู้หญิงอ่ะเขามีผู้ชายคนอื่นนะเอ ครับอาจารย์ ผมมั่นใจมากครับ ผมเช็คโทรศัพท์มือถือ มันคุยกับผู้ชายอย่างออกรสออกชาติเลยครับ แถมยังนัดกันไปเที่ยวบ่อยๆอีกด้วย นี่ก็คงจะมีอะไรกันแล้วล่ะครับอาจารย์ ผมคาดคั้นหาความจริงกับมัน มันก็ยอมรับแต่โดยดีนะครับอาจารย์ ผมเสียใจจริงๆครับอาจารย์ พอเอพูดจบไอเอก็ยกเหล้าเข้าไป ทีนี้มันล่อซะเกือบจะหมดกลมเลยครับท่านผู้ฟัง แล้วก็เนื่องด้วยเอไม่ค่อยเป็นนักดื่มเหล้าเท่าไหร่ พอเจอฤทธิ์เหล้าเข้าไปถึง2 ขวด แอลกอฮอล์ในเหล้าก็เริ่มจะแสดงฤทธิ์ เอเริ่มจะพูดจาไม่รู้เรื่อง และในที่สุดเขาก็หลับลงเพราะฤทธิ์เหล้านั่นเองครับ ด้วยความเมตตาสงสารหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ครับท่านผู้ฟัง อาจารย์วุฒิแกเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเนื้อตัวเอ แล้วก็ประคองเข้าไปในห้องนอนภายในกุฏิของแก อาจารย์วุฒิแกบรรจงเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตามเนื้อตามตัวให้เอ อาจารย์วุฒิแกเช็ดตัวของเอไป ใจของแกนั้นก็เต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมแกเห็นว่าเอเมาจนหลับสนิทแล้ว แกก็เลยตัดสินใจถอดเสื้อของเอออก จนท่อนบนของเอล่อนจ้อน อาจารย์วุฒิแกค่อยๆเอามือลูบไล้ไปทั่วแผงอกของเด็กหนุ่มวัยคะนอง ก่อนที่แกจะกลืนน้ำลายไปหลายอึก แล้วแกก็ค่อยๆถอดกางเกงของเอออกอย่างระมัดระวัง พอถอดกางเกงนอกเสร็จ แกก็ถอดกางเกงในต่อเลย แกหยุดจ้องมองที่อวัยวะเพศของเออยู่พักใหญ่ ก่อนที่แกจะตัดสินใจจับอวัยวะเพศของเอ แล้วก็เขี่ยไปเขี่ยมาอย่างสนุกมือ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจริงๆครับท่านผู้ฟัง อยู่ดีๆอาจารย์วุฒิก็อ้าปากอมอวัยวะเพศของเอเข้าไป ส่วนเอก็อยู่ในสภาพเมาเต็มที่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเอเขาจะรู้สึกตัวหรือเปล่า ว่าตอนนี้อาจารย์วุฒิกำลังอมอวัยวะเพศของเขาอยู่ อาจารย์วุฒิท่านใช้ปากกับท่อนล่างของเออยู่นานพอสมควรครับ จากนั้นเอก็ทนไม่ไหว จึงได้หลั่งน้ำอสุจิออกมา ส่วนอาจารย์วุฒิก็ลวกก๋วยเตี๋ยวให้ตัวเองจนเสร็จสมอารมณ์หมายตามเอไปติดๆ พอเสร็จสมอารมณ์หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์วุฒิก็ค่อยๆใส่เสื้อผ้าให้เอตามปกติ พอถึงตอนเช้าเอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสงสัยว่าทำไมตนถึงได้มานอนบนเตียงของอาจารย์วุฒิได้ แถมยังรู้สึกอีกว่าร่างกายนั้นกระปรี้กระเปร่ามากยังบอกไม่ถูก แถมอาการเมาค้างก็ไม่มีให้รำคาญใจอีกด้วย ซึ่งขณะนั้นเองอาจารย์วุฒิก็นั่งอยู่ที่โซฟาหน้าห้องนอนของแก เอเปิดประตูห้องออกมาก็กล่าวทักทายอาจารย์วุฒิว่า อรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์ อ้าวตื่นแล้วเหรอ เป็นไงบ้างอะหลับสบายดีไหมเอ ก็หลับสบายดีครับอาจารย์ เมื่อคืนผมหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ครับอาจารย์ อ๋อ ก็ประมาณ 3-4 ทุ่มนั่นแหละ ก็เอเล่นกินเหล้าเยอะไปขนาดนั้น ไม่หลับก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้ว เอานี่ข้าวเช้ากินซะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปทำธุระต่อในเมือง เอก็ไปช่วยถือของให้อาจารย์ด้วยก็แล้วกันนะ ครับอาจารย์ ต่อมาเวลาประมาณ 10 โมงเช้าครับ อาจารย์และเอก็ได้เดินทางเข้าไปเที่ยวในตัวจังหวัด โดยรถเก๋งคู่ใจของอาจารย์วุฒิโดยที่เอเป็นคนขับรถให้ ทั้งคู่ใช้เวลาเดินทางเพียงครึ่งชั่วโมงก็ถึง อาจารย์วุฒิซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ และข้าวของเครื่องใช้แบรนด์เนมอีกหลายอย่างให้เอ เอก็เลยสงสัยว่าอาจารย์วุฒิจะทำธุระอะไร ทำไมถึงไม่ไปทำสักที กลับพาตัวเองมาเที่ยวและซื้อข้าวของให้ อาจารย์ครับ อาจารย์จะมาทำธุระในเมืองไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก พอดีเพื่อนอาจารย์น่ะเขาโทรมาเลื่อนนัด เอาไว้เป็นวันหลังนะเอ แล้วเป็นไง เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ที่อาจารย์ซื้อให้ สวยถูกใจเอหรือเปล่าจ๊ะ สวยมากครับอาจารย์ ถูกใจผมที่สุดเลยครับ เห็นเอชอบ อาจารย์ก็มีความสุขแล้วล่ะ ผมกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เที่ยวกันอย่างพอใจ แล้วจึงเดินทางกลับวัดในเวลาประมาณ 1 ทุ่มกว่าๆนั่นเองครับ บ้านของเออยู่ห่างจากวัดประมาณ 10 กิโลเมตร ตอนนั้นมีฝนตกอยู่ด้วยพอดี อาจารย์วุฒิเลยบอกให้เอนอนค้างที่วัด เพราะไม่อยากให้เอกลับ โดยแกอ้างเหตุผลว่ากลัวเอจะเกิดอุบัติเหตุ เอก็กล่าวตอบตกลงอาจารย์วุฒิอย่างว่าง่ายและไม่ขัดขืนอะไร เออาบน้ำเสร็จก็เข้านอน ทีแรกเอนอนข้างเตียงของอาจารย์วุฒิแต่ด้วยความสงสารอาจารย์วุฒิเลยให้เอขึ้นมานอนบนเตียงร่วมกับแก อ้าวเอ ไปนอนทำไมข้างล่างข้างเตียงล่ะ พื้นไม้กระดานน่ะมันแข็ง เดี๋ยวก็เจ็บหลังเอาหรอก มา ขึ้นมานอนกับอาจารย์บนเตียงนี่ก็ได้ เตียงมันใหญ่นอนได้ 3-4 คนเลยนะเอ พระนอนเตียงร่วมกับโยม มันจะไม่เหมาะนะครับอาจารย์ ไม่เป็นไรหรอก ใจเราบริสุทธิ์ ไม่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรหรอกเอ พอเอได้ยินอย่างนั้นเขาก็เก็บหมอนเก็บผ้าห่มขึ้นมานอนบนเตียงร่วมกับอาจารย์วุฒิต่างฝ่ายก็ต่างนอนไม่นานทั้งสองคนก็หลับไปพร้อมๆกันครับ จนเวลาผ่านไปประมาณเที่ยงคืน2 ยามถึงจะได้ เอก็มีความรู้สึกวูบว่าบริเวณอวัยวะเพศของเขา เอสลึมสลือปือตาขึ้นมาดูก็พบว่าอาจารย์วุฒิกำลังอมอวัยวะเพศของเขาอยู่ เอเห็นเข้าก็ตกใจเล็กน้อย ไม่รู้ว่าจะด้วยความเสียวหรือความสุขหรือความเกรงใจอาจารย์วุฒิกันแน่ ที่ทำให้เอปล่อยเลยตามเลย ยอมให้อาจารย์วุฒิทำกับอวัยวะเพศของเขาอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ ไม่นานเอก็ถึงจุดสุดยอด น้ำอสุจิของเอพวยพุ่งออกมาอย่างมากมายและล้นหลาม จากนั้นเอก็แกล้งหลับปล่อยให้อาจารย์วุฒิทำความสะอาดร่างกายของเขาจนเสร็จสิ้น แล้วทั้งคู่ก็หลับสนิทจนถึงเช้าครับ อาจารย์วุฒิถึงแม้ว่าแกจะเป็นเจ้าอาวาสที่อายุอานามไม่มากมายเท่าไหร่นัก แต่แกก็ไม่ยอมทำวัดแล้วก็ไม่ยอมบิณฑบาต ถึงกระนั้นชาวบ้านก็ไม่มีใครว่ากล่าวอะไรแกเลย อาจารย์วุฒิจึงได้ใจ ปล่อยตัวไม่อยู่ในระเบียบวินัยอย่างไม่ละอายแก่ใจครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเอามาส่งจนถึงที่ พออาจารย์วุฒิท่านฉันเสร็จ ท่านก็ให้เอมากินต่อจากแก ทั้งสองคนแสดงท่าทางขวยเขิน แล้วก็หลับตายิ้มมุมปากเบาๆอยู่เป็นระยะระยะ ลักษณะก็คล้ายๆกับหนุ่มสาวที่อยู่ในช่วงดูใจกันและกันนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง ซึ่งวันนั้นทั้งวันเอขลุกอยู่ในกุฏิของอาจารย์วุฒิโดยไม่ได้กลับบ้าน พ่อแม่โทรมาหาบอกให้กลับบ้าน เอก็บอกยังไม่กลับเพราะยังต้องทำงานช่วยเหลืออาจารย์วุฒิส่วนอาจารย์วุฒิเองก็ช่วยเอพูดโกหกพ่อแม่ของเอเพื่อให้เอได้นอนกับตนในค่ำคืนนี้ครับ พอมาถึงตอนค่ำทั้งสองคนก็เตรียมตัวเข้านอน คืนนี้เอก็จัดที่หลับที่นอนบนเตียงของอาจารย์วุฒิโดยอัตโนมัติ หลังจากที่ทั้งสองคนชำระร่างกายแล้วจึงปิดไฟนอน และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกจนได้ครับทุกผู้ฟัง ในความมืดนั้นอาจารย์วุฒิและเอก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงมั่วอีตั้วกันอยู่ในผ้าห่มที่คลุมโปงอยู่ด้วยความเมามัน เปลี่ยนกันหยอกล้อหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างถึงพริกถึงขิง เอ เอคิดว่าจะแกล้งอาจารย์ได้เหรอ ผมไม่ได้แกล้งครับ อาจารย์นั่นแหละแกล้งผม อาจารย์ก็นอนอยู่ดีๆ เอนั่นแหละมาแกล้งอาจารย์ก่อน ผมไม่ได้แกล้งครับ ถ้าแกล้งมันต้องอย่างนี้ นี่แน่ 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 อุ๊ย เอ หยิกหัวนมอาจารย์เหรอ หน่อย อย่างนี้ต้องเอาคืน อย่ามาว่าอาจารย์ใจร้ายไม่ได้นะไอตัวดี นี่แน่หมับเข้าให้ โอ้ยอาจารย์ อาจารย์จับบวบของผมเลยเหรอครับ แบบนี้ผมก็แย่สิครับอาจารย์ ก็บอกแล้วว่าอย่าให้อาจารย์เอาจริง นี่แค่โดนมือ เอยังตัวงอขนาดนี้ ถ้าหากโดนท่าไม้ตายของอาจารย์เข้าไปอ่ะ เอจะต้องค้างระงมยิ่งกว่านี้เลย ขอบอก <laughs> โอ้โห ยังมีท่าไม้ตายอีกเหรอครับ แค่นี้ผมก็จะแย่แล้วนะครับ อาจารย์ มีสิ ว่าแต่ว่าเออยากโดนหรือเปล่าล่ะท่าไม้ตายของอาจารย์น่ะ ท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ อาจารย์ มังกรกินบวบยังไงล่ะเอ ฮะ มังกรกินบวบ เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้ครับ ทำไมชื่อถึงได้น่ากลัวอย่างนี้ครับอาจารย์ เอพูดมากเกินไปแล้ว เตรียมตัวรับท่ามังกรกินบวบของอาจารย์ได้แล้ว โอ้ย อาจารย์ครับ เออ โอ้อาจารย์ครับผมเสียวอาจารย์ครับเบาๆหน่อยครับ อยู่เฉยๆนะเอ เบาๆ สบายๆ มีของดีอยู่กับตัว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัว อาจารย์จะ take care เอเองนะ แต่ผมยังไม่ค่อยเคยแบบนี้นะครับอาจารย์ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวอาจารย์จะ train เอง สบายสบาย อุ้ยอาจารย์ครับโอ้อาจารย์ครับ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ และแล้วสงครามระหว่างเอและมังกรกินบวบก็ยุติลงด้วยความสุขเต็มหัวใจของคนทั้งคู่ ทั้งสองคนนอนกอดกายซึ่งกันและกันจนถึงเช้า พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์วุฒิก็ใช้ให้ลูกศิษย์ไปซื้อข้าวปลาอาหาร จัดมาให้กินกันอย่างเยอะแยะมากมาย ทั้งเอและอาจารย์วุฒิทั้งสองคนมีความสุขมาก ที่ทั้งคู่เข้าใจและใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้วเหตุการณ์ที่จะทำให้ชีวิตของคนทั้งคู่ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลก็มาถึง เมื่อวันหนึ่งเอได้เดินทางมาที่วัด พร้อมกับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าเจี๊ยบ เมื่อทั้งสองคนเดินทางมาถึงวัด และทันทีที่อาจารย์วุฒิแกได้เจอเข้ากับเจี๊ยบ แกก็เกิดจิตสมัครรักใคร่ในตัวของเจี๊ยบขึ้นมาทันที แกพยายามจะหลบสายตาเอ เพื่อไม่ให้เอเกิดความสงสัย ก่อนที่แกจะเอ่ยปากถามเอขึ้นมาว่า อ้าว มาไงล่ะเอ แล้วนี่พาใครมาด้วยล่ะ เพื่อนของผมครับอาจารย์ ชื่อว่าเจี๊ยบครับ เอาเจี๊ยบไหว้อาจารย์ซะสิ สวัสดีครับอาจารย์ ผมชื่อเจี๊ยบครับ เอพูดเรื่องอาจารย์ให้ผมฟังเยอะแยะมากมายเหลือเกิน ก็เลยอยากมาหาอาจารย์นะครับ พออาจารย์วุฒิแกได้ยินเจี๊ยบหนุ่มน้อยหน้าตาหล่อเหลาพูดออกมา แกก็ยิ้มกรุ้มกริ่ม และในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น แม่ของเอก็ได้โทรเข้ามา ฮัลโหล สวัสดีครับแม่ แม่มีอะไรเหรอครับ ตอนนี้เออยู่ที่ไหนอะลูก ผมอยู่ที่วัดครับแม่ เอไปรับพ่อหน่อยสิลูก พ่ออยู่ที่บขสไม่มีรถโดยสารเข้ามา ไปรับพ่อเข้ามาหน่อยนะลูกนะ อ๋อ ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจะรีบไปรับพ่อเองนะครับ บอกพ่อให้รอแป๊บหนึ่งนะครับแม่ ได้จ้ะลูก ขอบใจมากนะเอนะ พอเอคุยโทรศัพท์กับแม่เสร็จ อาจารย์วุฒิก็ได้พูดขึ้นมาว่า ว่าไงเอ แม่โทรมา มีธุระอะไรจะต้องไปทำเหรอ อ๋อ แม่ให้ผมไปรับพ่อที่บขสนะครับอาจารย์ อาจารย์ครับ เดี๋ยวผมไปรับพ่อแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยๆขับรถขับรานะเอ ครับอาจารย์ อ้าวเอ แล้วเราต้องไปกับเพื่อนไหมล่ะ อ๋อ ไม่ต้องหรอกเจี๊ยบ แกรออยู่ที่นี่แหละ ข้าไปแป๊บเดียวประเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว โอเค งั้นข้ารออยู่ที่นี่นะเพื่อน และสักครู่หลังจากที่เอขับรถออกไป อาจารย์วุฒิและเจี๊ยบก็หันมามองหน้ากัน ต่างขวยเขินซึ่งกันและกันด้วยครับท่านผู้ฟัง นี่เอเขาพูดถึงอาจารย์ว่ายังไงบ้างอะเจี๊ยบ เล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยสิ ครับอาจารย์ เอมันเล่าให้ผมฟังหลายเรื่องเลยครับ ก็เรื่องอะไรบ้างล่ะ เล่าให้อาจารย์ฟังหน่อย ก็อย่างเช่นเรื่องพระฉันบวบนะครับ อาจารย์ ผมฟังแล้วก็ตื่นเต้นดีเหลือเกินครับ แล้วเจี๊ยบรู้หรือเปล่า ว่าบวบที่เอเขาพูดถึงอ่ะมันหมายถึงอะไร รู้ครับอาจารย์ แล้วผมก็อยากลองด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปลองที่ไหน ที่สำคัญบวบของผมก็ใหญ่กว่าบวบของเอเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับอาจารย์ อาจารย์วุฒิพอได้ฟังไอ้เจี๊ยบเด็กหนุ่มผู้กล้าโลภพูดจบ แกก็ถึงกับคอแห้ง รีบกลืนน้ำลายไปหลายอึกใหญ่เลยทีเดียว ก่อนที่อาจารย์วุฒิแกจะพูดขึ้นมาว่า ถ้าอยากลองก็ลองได้ ว่าแต่เจี๊ยบอ่ะกล้าลองไหมล่ะ ก็อยากอยู่พอดีนะครับอาจารย์ แต่ตอนเนี้ยผมต้องการหาเงิน 1,000 บาท ไปซื้ออุปกรณ์การเรียน อาจารย์พอจะช่วยผมได้ไหมล่ะครับ อย่าว่าแต่เงิน 1,000 เลย ถ้าถูกใจอาจารย์ อาจารย์จะให้เยอะๆก็ได้นะ ถ้างั้นก็ลองดูได้ครับอาจารย์ งั้นเจี๊ยบก็เดินตามอาจารย์เข้ามาในห้องก็แล้วกันนะ พอพูดจบทั้งสองคนก็เดินตามกันเข้าไปในกุฏิ ต่างฝ่ายก็ต่างถอดเสื้อผ้าออกอย่างรวดเร็ว และขึ้นไปนอนกอดก่ายกันอยู่บนเตียง ต่างกอดจูบลูบคลำกันอย่างเมามัน และแล้วเวลาแห่งความสุขของทั้งคู่ก็ต้องสิ้นสุดลงครับ เพราะในขณะที่เอขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจออกไปจากวัดได้ไม่ไกลนัก รถของเขาก็เกิดยางรั่ว เอจึงได้ตัดสินใจเดินกลับมาที่วัด หมายจะยืมรถเก๋งของอาจารย์วุฒิไปรับพ่อที่บขส พอเอเดินมาถึงกุฏิก็ปรากฏว่าไม่เห็นอาจารย์วุฒิและเจี๊ยบ ด้วยความสงสัยว่าคนทั้งคู่นั้นหายไปไหน เอจึงได้เดินย่องเข้าไปดูอย่างเงียบๆ พอเอเดินมาถึงหน้าห้องของอาจารย์วุฒิ เอก็ต้องตกใจ เมื่อได้ยินเสียงของอาจารย์วุฒิและไอ้เจี๊ยบ ร้องครางซีซาดอยู่ภายในห้อง และด้วยความโมโห เอได้เดินเข้าไปที่ครัว หยิบมีดปังตอ แล้วเดินมาที่หน้าห้องของอาจารย์วุฒิ เอบิดลูกบิด เสียงดังแกรกเดียว ประตูก็เปิดออกเพราะเจี๊ยบและอาจารย์วุฒิลืมล็อกประตูนั่นเองครับ และภาพบาดตาบาดใจก็ปรากฏต่อหน้าเอ ภาพของอาจารย์วุฒิกำลังฉันบวบให้เจี๊ยบอย่างเมามัน ส่วนไอ้เจี๊ยบเองก็หลับตาปีด้วยความเสียวที่อาจารย์วุฒิมอบให้ และด้วยความโมโห เอถึงกับฟันหัวอาจารย์วุฒิจนแบะออกจากกัน เห็นมันสมองไหลทะลักออกมาอย่างน่าสยดสยองเลยครับ และหลังจากนั้นเอก็ฟันคอไอ้เจี๊ยบเพื่อนรักจนขาดใจตาย แล้วด้วยความเสียใจบวกกับความสิ้นคิด ไอเอได้ใช้ปังตอเชือดคอตัวเอง จนตายตกตามอาจารย์วุฒิและไอ้เจี๊ยบไป พระดีในพระพุทธศาสนานั้นยังมีอยู่เยอะแยะมากมายครับท่านผู้ฟัง แต่พวกเราเดียรถีอรัชชี อาศัยสีของพระกาสายะมหากิน และสร้างความอัปยศอดสูมัวหมองให้กับพระพุทธศาสนานั้นก็มีมากมายด้วยเช่นเดียวกัน เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนครับ ที่จะเป็นหูเป็นตาและไม่ให้การสนับสนุนมารศาสนาเหล่านี้ พระที่ดีคือพระที่ถือปฏิบัติตนตามแบบพระวินัย เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างไม่ปิดบังและไม่บิดเบือนให้เกิดความสับสน ปฏิบัติตนเป็นพุทธบุตรอันประเสริฐ ไม่ใช่ตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิเป็นเกจิ เป็นอลัชชี ที่ปฏิบัติตนห่างไกลจากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยอ้างเหตุผลเพื่อเข้าข้างตนเองต่างๆ นานาครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ